สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องมาเทื่อนี้ ว่า แมวออกมาลามแล้ว พ่อกับแมวออกมาลามแล้วนะครับ แต่ว่ามันสิซนเฮาบ่นี้ อันนี้น้องลำซิ่งนะครับ อันนี้น้องลำซิ่ง ว่ามันสิตื่น อย่าซนนะ นั่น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  ยองว่าหยัง อันนี้ปลูกหญ้านะครับ เอ้ย หญ้าคืองามแต่บอกแล้วปลูกอีก ให้ก่อน มีเด็กน้อยมารับแล้ว วันนี้มากับพี่ละนะครับ พี่ละพามา บ่พามากับอะไร พามารถนำเล่า จ๊ะเอ๋ คิดถึงไหม เออ เอานี่ถือกับข้าวก่อน นี่ ถือไปถ่ายคลิปก่อน ไหนพาไปดู ในลำเพลิน พาไปดูลำเพลินหน่อยเร็ว ลำเพลิน
ทำไมใส่เสื้อกล้ามอะ
ก็ใส่เสื้อกล้ามไม่ค่อยแต่งหน้าง่าย นั่นลำเพลินมันกินหญ้าอยู่ มันไม่สนใจเลย
แล้วลำซิ่งอะ
นู่นลำซิ่งอยู่นู่นไง นี่ลำเพลิน
ทำไมเรียกชื่อมันอย่างนี้
เราเรียกยังไงอะ
ยังไงเอกดูสิ
ค่ะ ชุดสวยจังเลย ไหนยิ้มหวานๆ สิ <laughs> เอาถ่าย
ถ่ายเอกอะไรอ่ะ
ถือกล้อง ถือเป็นไหม อย่ากดหยุดนะ น้องเพลเอามือปิดนะ มา ให้มันเห็นหมดทุกอย่าง มาเดินมา พูดด้วย
พระเอก
ขา
โอเค โอเค แล้วก็ยังเดินกลับบ้าน
เห็นเอกไหม
ฮะ
พูดเลย เรากำลังไปไหน ไหนน้องเพลเอามือบังกล้องนะลูก ถือตรงๆ ตรงๆ อย่างเงี้ย ให้มันเห็นบ้าน ไป พูดด้วย เราจะพาไปไหน
แต่ฉันจะพาเข้าบ้าน
มาดิ ถือก็ได้มา น้องแพรวพูดนะ ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดี เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวหาเงินพี่น้องนี่ สิเอาดินมาเท เอาหินมาเทนะครับ
ทำงานต้มนะ
บอกให้หาของแล้วเลย
คุณแม่ สบายดี โอ้ นี่เดี๋ยวเทปูนล้อมแล้วตัวนี้
พ่อเอก
ขา ขา อะไรลูก
พ่อเอก
จ๋า
พ่อเอก
อ่ะ เอา อุ้ม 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 อ่ะ อึ๊บ
พี่น่ารักล่ะ พ่อเอกพี่น่ารักล่ะ
นู่นไง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ใหญ่ขั้วมาแล้วเต ใหญ่ไปเรื่อย
ๆ ใหญ่ไปเรื่อย
ๆ พ่อเอก
ไปพาเดินรอบบ้านหน่อย ไป นี่ห้องน้องแพรวไง
ไม่ใช่ห้องพ่อเอก
ไม่ใช่
ว้าว
หรือว่าบ่าวเอกจะเอาห้องนี้ดี ให้บ่าวเอกเอาห้องไหน ฮะ ให้เอกเอาห้องไหน
ไม่รู้
ไม่รู้
ฮะ
ทำไมไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ให้เอกเอาห้องไหน
ให้เอกเอาห้องนี้
ใช่เราพ่อดิ
ออกจากบ้าน
<laughs>
พ่ออยู่ในห้อง พ่อนอน พ่อนอนยังไม่ตื่น
ไปกับพ่อเลย โอ้ ใกล้แล้ว คิดถึงไหมเนี่ย ไหนไปดูห้องนี้ ไปดูห้องนั้นก่อน ไป เปิดประตูสิ ระวังนะ อย่าเหยียบ เปิดได้ไหมอ่ะ โอ้ นี่ห้องใครอ่ะ ห้องบ่าวเอกเหรอ โอเค งั้นเอกจะเอาห้องนี้นะ น้องแพรวเอาห้องไหน
หนูเอาห้องนี้
หนูเอาห้องนี้ เอ้า แล้วเอกเอาห้องไหนทีนี้
เอกเอาห้องนี้
นอนด้วยกันเหรอ
ไม่ ไม่ พ่อลงไปนอนคอกควาย
พ่อลงไปนอนคอกควาย
เรียกว่าเอกจะนอนห้องพ่อจ๋า
แล้วเอกก็นอนห้องพ่อจ๋า
ใช่
แล้วพ่อจ๋าไปนอนคอกควายเหรอ
ไม่ใช่
พ่อจ๋าไปนอนไหน
พ่อจ๋าไปนอนคอกควาย
พ่อจ๋าไปนอนคอกควาย
แล้วเอกนอนห้องพ่อ
เหลือติดกระจก เด้นี่พ่อทุบแล้วตัวนี้แม่นบ่ ทุบแล้วก็จะใส่ประตู
แต่งขอบ ใส่
ประตูอะไรอ่ะ
นี่ไง มันเตี้ยพ่อก็เลยทุบออกอีกเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้ว พื้นนี้เอาซ้ำนี่ติแม่ คือเอาเตี้ยแท้
มันบ่เตี้ยแล้ว แต่เราสูงกว่านี้ก็สูงกว่านี้
เอากับเพื่อนั่งเล่นหน้าบ้านเด้ ข้อยยังว่าพี้ เอาซ้ำพี้
เอาพี้ก็เฮ็ดโต๊ะนั่ง
ซ้ำพี้
โต๊ะนั่ง
เออ ก็เฮ็ดเป็นอันนั้นนั่ง เฮ็ดเป็นนั่งอันม้านั่ง
อ๋อ เฮ็ดเป็นอันนี้ออกมานี่
เออ นั่ง ของเพื่อไว้เฮ็ดทางนี้นำ ก็คือหม่องนั่งทางนี้มัน
เออ
โล่ง
มันนี่ก็โล่ง น้ำอีหยังนี่ รั่วลงมาจากทางใด
ล้างพื้นเพิ่น
อ๋อ
ขัง
นึกว่าแต่แม่นลาวสิ <coughs> อัน ว่าแต่หลังคามันรั่ว <sighs> ต่อไปอีหยังล่ะบัดนี้ ต้องไปเรียกช่างมาเร็วๆ ช่างจะซื้ออะไรอีก
ใครอ่ะ พ่อเหรอ
ใช่ ไปเรียกป๊าป๋ามา อันนี้ย่างได้แล้วบ่นี่แม่ แห้งแล้วมันบ่นี่ บ่ได้ปลูกหอมแม่นบ่ปีนี้
ปลูกแล้วเนาะ
ปลูกซ้ำนี่นะบ่ อีกเครือหนึ่งก็บักพริก
ไปดูต้นทุเรียนกันไหมอ่ะ พ่อเอก
ขา
ต้นทุเรียน พ่อเอกไปด้วย
แป๊บหนึ่งลูก
เร็วอยู่บ่นี่
อันใด
เอ้ย จับมือหน่อย
นี่เข้าไปร้องเพลงติ
เออ แม่จะ แล้วเพิ่นกำลังจะทำพิธีบวงสรวง
แม่ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวข่อยย่างเข้าไปสักคราว
แม่จับมือหน่อย
แม่จะไปก่อน
ลาดอ้อมเลยเด้อ ปูนนี่ ลาดซ้ำนี่ อันอ้อม อ้อมเลย
ที่เขาแม่เสียบหม้อข้าวไว้แล้ว
ข่อยนึกแต่บ่ได้เสีย ข่อยเลยซื้อข้าวมา หา
ปู
มันไผมาเฮ็ดงานนำพ่อนี่
เราเฮ็ดผู้เดียว ว่าเรา
พ่อ
คนมาเฮ็ด
พ่อปู
อ๋อ
ปู
อันนี้เราเฮ็ดผู้เดียวแล้วแม่นบ่
เรา ปู
บ่ฮู้ว่าเราสิให้เขามาซอยอีกบ่
ปู
แต่แล้ว
ไสปู ปูอยู่ไส
แล้วงานมันคือสา
นี่ปู
ผู้เดียว
ปูนา ว่าหันเราอันนั้น มาจับซอยซื่อๆ ว่าหันว่า นี่แล้วบ่มีผู้ใดจับซอยแล้วก็สิเฮ็ดผู้เดียวมั้ง บ่ ข้อยถามเรื่องห้องน้ำนำลาว
ไก่กันไหม
แล้วก็เรื่องเจาะบาดาล
พ่อเอก เราไปดูไก่กันไหม
ไปดูไก่แล้วคลิปนี้ เอ้า ปิดคลิปนี้ก่อนนะ ไปดูคลิปต่อไปเร็ว มาปิดคลิปก่อน โอเค พี่น้อง นี่บ้าน ก็จะประมาณนี้นะครับ เบิ่ง เดี๋ยวพระเอกพาเดินดูรอบๆ กันแป๊บนึง เพิ่นออกไปวัดเบิดแล้วแม่นบ่แม่
แม่ก็เอาอิหยังออกไปใส่นำเพิ่นแล้ว เพิ่นเลยออกมา ว่าของบ่ลุกเอาถ้วยออกเลยออก
นี่ อุ๊ย ตื่นเต้นพี่น้อง ว่าอันนั้นแล้วงานแล้วมื้อนี้ว่า โอ๊ย ก็บ่ได้มานอนบ้าน เพราะบ้านบ่ทันแล้ว เดี๋ยวให้แล้วก่อน ก็สิเย็นสบายอยู่ดอก เพราะว่าอยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะครับ น้องแพรวเอาปิดคลิปก่อนลูกมา เอาปิดมาอยู่ข้างหน้ากล้องสิ กล้องอยู่ตรงนี้ ไปอยู่หน้าบ้าน อ้าว เร็วๆ
ดีค่ะ
น้องแพรวต้องบอกว่า คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เอาพูดตามเอก
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ช่องเอกอภิวัฒน์ เอกอภิวัฒน์ <laughs>
ก็เว้าทีละ ช่องเอกอภิวัฒน์ อย่าเกาหัว
ฝากติดตามช่องน้าเอกด้วยนะคะ อ้าว <laughs> เร็วๆ เนี่ย เวลามันจะเกินแล้วเนี่ย
ฮะ
เวลามันจะเกินแล้ว
ฝากติดตามน้าเอกด้วยนะคะ ว่าอย่างนี้เด้อ
ฝากติดตามน้าเอกด้วยนะคะ
ค่ะ น้าเอกจะได้มีเงินมาซื้อขนมให้หนูค่ะ อย่างเงี้ย
เอา อย่าเอามือไปสี
แล้วก็เอาขอบคุณด้วย ขอบคุณชุดสวย
ขอบคุณชุดสวยๆ
จากแม่แดงด้วยนะคะ
จากแม่แดงด้วยนะคะ
จากน้าแหววด้วยค่ะ
จากน้าแหววด้วยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะด้วย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
ดีมาก